สวัสดีครับกล้าบอบ SirISax เกม caster จะมา cast เกม ผมมาต่อกันด่านต่อไปเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นด่านกลิ้งวอลนัทนะผมด่านโบลิ่ง Plants vs Zombies นั่นเอง มาต่อกันเลยนะ แล้วผมก็จะเล่นภาค 2 ต่อด้วย ผมไม่รู้ว่าซีรีส์นี้จะจบในอีกกี่ EP ส่วนที่9ผจญภัยขอพักไว้ก่อนนะ เนื่องจาก Plants vs Zombies เล่นแล้วติดหนักติดใจมากๆเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ตามการกลิ้งๆไปครับ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับผม โบบะโบบะโบบะมาแล้ว กลิ้งโบบะ อันนี้คลิปนี้จะยาวกว่าคลิปที่แล้วนะผมอุตส่าห์ว่าจะคอนเทนต์ Plants vs Zombies แบบ อย่างละ9นาที9นาทีก็พอนะ แต่แม่งล่อไป 13 นาทีเลยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ Plants vs Zombies คลิปยาวท่านผู้ชมคงจะเบื่ออย่างแน่นอนนะ อันนี้ผมก็ต้องโชว์ว่าด่านนี้ผมผ่านยังไงครับ จริงๆผมเล่นผ่านมาแล้วนะ แต่ผม ก็กดอัดไปแต่คลิปมันมีปัญหาเยอะแยะมากเลยครับ ผมก็เลยต้องมากดอัดอีกรอบครับ แล้วก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูว่าผมผ่านยังไงนะครับผม จริงๆก็แค่วางโบลิ่งเฉยๆครับด่านเนี้ยมันไม่มีอะไรหรอกครับ จะให้ตัดต่อไปเลยไหมครับไม่เอาดีกว่านะครับ ช่างมันละกันนะครับผม เพื่อให้เป็นสีสันนะครับผม ต่อไปผมก็จะเล่น Plants vs Zombies ต่อครับไม่ก็Stick War Legacy ครับ จะเป็นซีซั่นต่อ จะทำเป็นซีรีส์ต่อนะครับผม แต่ Plants vs Zombies ผมขอทำเสร็จก่อนแล้วกันนะครับผม Stick War Legacy ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะ เกมมันค่อนข้างน่าเบื่อไปหน่อยครับ Plants vs Zombies นี่ผมเล่นจบมา3รอบแล้วนะ ผมพูดจริงๆนะผมเล่นจบมา3รอบแล้วก็คือเล่นจนถึงด่านหลังคาด่านหลังคาเลย ผมว่ามันกระจอกทุกด่านเลยนะ ถ้าหากด่านตอนกลางคืนผมใช้แค่ตัว0 บาทอย่างเดียวมันก็ผ่านนะผม ผมพูดจริงๆเลย แต่ไม่เอาแล้วกันนะ เดี๋ยวแม่งท้าทายเกินไปนะผม อันนี้ผมก็จะชนะแล้วนะผมเปรี้ยวเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังจบด่านนี้ผมจะได้เป็น Potato Mine นะผมเป็นกับดักนะวางทีก็ระเบิดหีหมาเลยนะ จะทำการเคลียร์ไปเลยนะระเบิดอึ้งครับเมิร์ดนะเมิร์ดทีมเมิร์ดทีมสวยสวยสวย ไปหมดนะนี่ อันนี้ผมได้เงินมาด้วยครับ เนื่องจากผมมาย้อนด่านเล่นนะครับผมจริงๆผมผ่านมาแล้วนะ จริงๆผมไปถึงด่าน Chomper แล้ว แต่ผมยังไม่ทันได้อัดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดมาให้ดูนะครับผม แล้วผมก็จะโชว์ผ่านด่านนี้นะครับ งั้นผมก็ขอตัดช่วงฟาร์มช่วงแรกออกไปเลยแล้วกันนะครับจนกว่าซอมบี้จะมา ซอมบี้มาแล้วนะครับผม แกเดินออกมาแล้ว จริงๆ Potato Mine อ่ะ จริงๆ คุณนับ 1 2 3 4 แล้วก็วางช่องที่ 4 ตรงเนี้ยมันจะดีกว่านะครับ คือผมรู้สึกว่ามันจะดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยคือมันจะทันพอดีเนี่ยแล้วซอมบี้มันก็จะเหยียบพอดีแล้ว potato mine ก็จะขึ้นมาพอดีนะครับงั้นผมก็จะตัดตอนมันโดนระเบิดไปเลยแล้วกันนะตอนเดินมาถึงเพื่อไม่เสียเวลาจนเกินไปนะผมก็ skip มาเลยนี่ระเบิดเนี่ยท่านผู้ชมรอดูนะครับคือมันเป็นการคำนวณนะครับคือผมก็ไปดูคลิป speedrun เกมนี้มาแล้วนะผมว่าอาจจะไลฟ์เกมนี้เป็น speedrun ก็ได้แบบจบเกมภายใน3ชั่วโมงเนี่ยผมทำได้จริงๆนะครับ ถ้าอยากให้ทำท่านผู้ชมก็ต้องคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์นะครับ ผมจะทำเลย speedrun จบเกมนี้ใน3ชั่วโมงนะครับผมพูดจริงว่าผมทำได้ ผมกล้าพูดเลยว่าผมทำได้แต่มันต้องใช้เครื่องตัดหญ้าครับแต่ผมทำ challenge ไม่เสียเครื่องตัดหญ้าด้วยครับจริงๆทันตะวันก็สามารถเอามาตั้งเป็นวอลนัทได้นะวอลนัทใน speedrun เป็นตัวที่ไม่ยอดนิยมเลยนะมันจะทำให้เสียเวลามากๆเลยนะงั้นผมก็จะสอนเทคนิค speedrun ไปด้วยเลยผมเรียนเทคนิค speedrun คือผมชอบดูคลิป speedrun มากๆเลยนะโดยเฉพาะ Plants vs Zombies หรือว่าเกมอื่นๆคือผมมี plan ที่จะซื้อกาวเด็ดนะผมแต่ผมร้อนเงินอีกแล้วครับพูดง่ายๆก็คือ ถ้าอยากให้ผมซื้อหรือว่าอยากให้ผมเล่นก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ต้อง donate มานะครับเดี๋ยวผมจะทำที่ donate นะครับผมมึงจะทำตั้งแต่ร้อยเลยเหรอวะ sub 100อ่ะ ก็ปกตินะครับผม ก็อย่างน้อยคนเราต้องกินต้องใช้นะครับยิ่งช่วงนี้ผมยิ่งร้อนเงินอยู่ด้วยครับคือผมขับเคลื่อนด้วยความร้อนเงินล้วนๆนะครับผมแต่คลิปผมทำด้วยใจนะครับและผมก็รักท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนี่ย วัยรุ่นนักกีฬาผมรู้สึกว่ามันอึดพอๆกับ ไอหัวกรวยเลยนะครับผม เนี่ยนักกีฬาเนี่ยสงสัยเป็นนักกีฬาก็เลยอึดเป็นพิเศษนะครับผมวางโดนแน่ปึ๊สปัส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  เซนเซนดามมานี่นะเซนดาม ช่วงนี้ผมก็ฟังเพลงสากลนะผมแต่ช่วงนี้ผมก็กำลังทำคลิปทำเพลงอยู่นะเป็นเพลงมาจากหัวผมเองนะผมแล้วก็มาจากใจผมด้วยผมแต่งให้ใครบางคนนะครับ ผมขอพูดไว้แล้วกันนะผมว่าเนี่ยมัน ผมกำลังแต่งเพลงอยู่นะผมผมพูดจริงๆเลยมือเว็บใหญ่กำลังจะมาแล้วนะครับผมก็กำลังแต่งเพลงอยู่นะครับผม ผมชอบกินน้ำแข็งมากๆเลยนะครับโอ้เย็นปากครับเย็นปาก ASMR น้องคลิปนี้ผมจะเล่น2ด่านดีไหมหรือว่าจะไปเล่นด่าน3เลยผมอาจจะตัดไปก็ได้นะจะเอาด่าน3ไปรวบอยู่ EP ต่อไปนะครับผมคลิปนี้จะเอาแค่2ด่านก็พอนะผมไปไม่ถึงด่าน10นะก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะด่านแม่งนานจริงๆนะผม นานมากๆเลยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็อัดพลาดด้วยนะครับผม ก็เลยต้องเลยมาเล่นวนซ้ำไปเนี่ย คือมันก็จะเสียเวลาไปนิดนึงนะครับผมก็ใช้ cherry bomb ในการเคลียร์ wave ต่อไปนะครับที่ผมตั้งสวยไปเนี่ยเพราะมันเป็นนิสัยติดตัวของผมนะครับผม จะเป็นประมาณนี้งั้นผมก็จะต่อด่านต่อไปเลยนะครับคลิปมันก็จะยาวเป็นเขาเรียกว่าอะไรยาวเป็น6ไอ้ด่านนี้แม่งจบ6นาทีเลยครับแม่งนานชิบหายงั้นผมก็จะขอตัดช่วงฟาร์มเงินออกไปเลยแล้วกันนะครับผมบี้ออกมาแล้วนะครับผมพี่ยอมบี้ของเราผมก็จะทำการตัดมาเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ซอมบี้มันก็จะเดินไปถึง potato mine นะครับงั้นผมก็จะตัดช่วงนี้ออกไปด้วยนะเพื่อไม่เสียเวลาจนเกินไปนะผมเพื่อให้คลิปมัน กระชับมากมากยิ่งขึ้นนะผมไม่อยากให้คลิปไอ้ Plants vs Zombies มันยาวเยินเยอะครับเดี๋ยวคนดูจะดูไม่จบเอานะเดี๋ยวคนดูจะเครียดนะ มันต้องเดินถึง potato mine อย่างแน่นอน วางไว้ครับผมไม่รู้ว่าผม จะวางดักซอมบี้ถูกหรือไม่นะผม งั้นก็มาดูกันเลย นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม วางทันตะวันไปนะผมช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับซอมบี้ตัว2ตัวครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะผมช่วงนี้ ก็ยาวๆไปนะโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะช่วงต้นเกมมันไม่มีอะไรหรอกครับ ช่วงด่าน1 ถึง 10เนี่ยมันมีแต่ตัวกระจอกนะครับผมแข็งสุดก็ไอหัวเป๋งกับนักกีฬาผมไม่เกลียด2ตัวนั้นนะผมมีซอมบี้ที่เกลียดอยู่ภาคหนึ่งเนี่ยมีแค่ตัวเดียวครับก็คือซอมบี้ไมเคิลแจ็คสันนะครับผมแม่งเสกลูกน้องมา <laughs> ขี้โกงมากเลยอ่ะนี่กระโดดดึงไปเดินช้าเลย slow คือพอพี่แกไม่มีที่กระโดดนี่พี่แกเดินช้าเลยครับเดินเหมือนคนไม่มีแรง ลากขา พลัง มาแล้ว potato mine ผม ดูซิว่าเฮียแกจะโดน potato mine ระเบิดหรือเปล่าวางผมว่าแกเดินไม่ถึง potato mine หรอกนะผมพูดจริงๆเฮียแกมาอีกแล้วมาวิ่งมาเปาะแปะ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  brains แม่งมึงร้องแต่แบบเนี้ยมึงเป็นโรคบอ น่ากลัวจังเลยนี่กระโดดนี่ดึง เฮ้ยจะใช้ไหม ใช้ไหมผมว่าผมต้องใช้ครับไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ตัวนี้ไงใช้ตัวน้ำแข็งครับนี่มันจะกินช้าลงครับมันจะ slow จัดๆแล้วตัวนี้ก็ไม่เป็นที่นิยมของ speedrun นะผมมันจะทำให้เกมแม่งดำเนินไปได้ช้ามากๆเลยนะผมขอพูดไว้เลยครับมันเป็นตัวที่ไม่นิยม ในการเอาไป speedrun มากเลยนะครับ ตัวที่นิยมก็คือตัวยิง2เท่านะครับ คือทันตะวันปกติมันก็เพียงพอแล้วแต่ผมชอบทันตะวัน2หัวมากเลยครับ เพราะภาค2ผมใช้พี่แกบ่อยมากๆเลยนะ ทันตะวัน2หัวเนี่ย แต่ภาค2เนี่ยมีเห็ดตัวหนึ่งที่โดน nerf ก็คือเห็ด0 บาทนะครับมันจะสามารถสลายไปได้นะครับผมก็จะมี cap ช็อตบางช็อตจาก Plants vs Zombies ไปทำเป็นปกนะครับผมเพื่อกระตุ้นยอดคลิปหน่อยครับท่านผู้ชมก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเพราะคลิปผมแม่งไม่เป็นที่นิยมเลยอ่ะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปจริงๆนะผมก็ไปบอกใน TikTok แล้วก็ไปโปรโมทนะผม ช่อง TikTok ผมก็มีโปรโมทช่องตัวเองนะผมได้อัดคลิปไว้แล้วเยอะมากมากเลยนะผมโดยเฉพาะคลิป ROV ครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งดีแรงครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนมึงเอ้ย สนุกแน่นอนมึงเอ้ยก็รอครับ รอมันเคลียร์ wave แรกก็ไม่มีอะไรมากครับกระจอกครับพูดยังไงว่ากระจอกครับ ไม่ พูดง่ายคือผมจะ skip ไปตอนผ่านเลยก็ได้ครับแต่ไม่เป็นไรนะผมเมื่อกี้ผมก็แคปหน้าจอเอาไปทำปกนะครับเพราะมันสวยดีนะครับจริงๆปกนั้นผมก็ไม่ได้ใช้หรอกครับผมใช้อีกปกหนึ่งครับผมจะไปแคปอีกช็อตหนึ่งนะครับผมเคลียร์ไปโดยใช้ Cherry Bomb นะครับ คือทุกตัวเนี่ยผมจำชื่อได้หมดเลยนะครับ จริงๆ ไอถั่วป้องกันเนี่ยมันชื่อวอลนัทนะครับส่วนไอ้น้ำแข็งมันชื่ออะไรวะ IP Shooter นะครับผมเพิ่งนึกชื่อได้เมื่อกี้เองนะครับ รอผ่านนะครับผม บอกเลยผมจะเรียงให้สวยนะครับเนื่องจากจะเอาไปทำปกคลิปนะครับผมปกคลิปกูแม่งไม่สร้างสรรค์สักเท่าไหร่เลยนะครับก็ คนเรามันชอบเกมนี้ผมชอบเกมนี้มากเลยนะครับเล่นมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วครับเล่นมาโคตรนานนะครับเล่น คือผมเล่นจบมาแล้ว3รอบผมไม่รู้ว่าผมจะ speedrun จบใน3ชั่วโมงได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมทำได้นะผมมั่นใจเลยว่าผมทำได้ ที่เหลือก็ปล่อยมันยิงไปนะครับ โปะแปะโปะแปะครับรอครับ รอไปยาวๆนะครับผมจะตัดเลยไหมตัดเลยหรือเปล่าไม่เอาแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะไม่มีเนื้อหาอะไรเลย วางพืชผักสวนครัว ให้ดูนะครับผม ปล่อยไปโป๊ะปะโป๊ะปะ รอแล้ว wave นี้ wave นี้เดือดนะ wave ต่อไปจะเดือดไหมน้อหัวเป่งมาแล้วผมว่าหัวเป่งจะอึดกว่านักกีฬานิดหน่อยนะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็อึดกว่านักกีฬานิดหน่อยนะครับไม่ใช่หัวเป่งสิหัวกลวยครับต่อไปก็รอ wave ครับ รอไปยาวๆชิวๆนะครับผม รอจนกว่ามันจะมา จะตัดออกเลยไหมไม่เอาแล้วกันนะครับให้คลิปมันตื่นเต้นหน่อย <laughs> แต่คลิปนี้ยาวก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคนชอบคลิปสั้นๆนะครับเพราะ Plants vs Zombies เกมมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับมีความตื่นเต้นอยู่ที่ด่านหลังๆนู่นนะครับ ทำไมด่านนี้ผมถึงนานจังเลยครับเพราะไอตัวยิง slow นี่แหละครับ คือผมไม่เคยเห็น speedrun ใช้นะครับคือเท่าที่ผมเล่นมานะครับผม แต่เห็นแบบนี้เนี่ยผมเล่น ผมบอกไปแล้วนะผม ก็ต่อไปก็รอเคลียร์ wave นะผม ปึ้ง Cherry Bomb จบเรียบร้อยครับ ชนะครับผม ง่ายๆครับไม่ยากสักเท่าไหร่ มันจะเท่าไหร่กันเจียวนี้ มาเลย มาเลย มาเคลียร์จบเรียบร้อยแล้วครับผม ชนะแล้ว โอ้ยทำไมมันช้าแต่น้อนี่ชนะแล้วผมได้ Chomper มานะครับ ก็ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านที่เท่าไหร่วะด่านที่8นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ